อาจารย์เจได สมุหานายกกำลังรอท่านอยู่
เออเราก็อยู่เหรอ
แน่นอน เขาร้อนใจที่จะพบท่าน รอมาตั้งหลายปี จนเราเริ่มจะคิดว่าท่านคงไม่มาแล้ว ขอเชิญ ทางนี้ ข้าขอแนะนำลามาสู สมุหานายกแห่งคามิโน และนี่คืออาจารย์เจได
โอบิวันเคโนบี
หวังว่าท่านคงจะสำราญในการพักที่นี่ เชิญ เจรจาธุรกิจ ท่านคงจะยินดีปรีดาที่เราทำทันตามกำหนด สองแสนหน่วยแรกเรียบร้อยไปแล้ว อีกหนึ่งล้านหน่วยกำลังตามมา
เป็นเนิร์ดข่าวดีนี่
ท่านช่วยเรียนอาจารย์ไซฟาดีเอสด้วยว่าคำสั่งของท่านเสร็จสิ้นตามเวลา
ขอโทษทีไซอาจารย์
อืม อาจารย์เจไดไซฟาดีเอสยังคงเป็นสมาชิกชั้นนำของสภาเจไดอยู่มิใช่หรือ
อาจารย์ไซฟาดีเอสถูกฆ่าเกือบจะสิบปีมาแล้ว
โอ้ เสียใจด้วยที่ได้ทราบข่าว แต่ข้าแน่ใจว่าท่านคงภูมิใจในกองทัพที่เราสร้างให้
กองทัพเหรอ
ใช่ กองทัพโคลนพูดได้เต็มปากว่าดีที่สุดงานหนึ่งที่เราได้สร้างขึ้น
บอกหน่อยท่านนายกตอนอาจารย์ข้าติดต่อท่านมาครั้งแรกเรื่องการสั่งสร้างกองทัพถ้าท่านบอกหรือเปล่าว่าของใคร
อ๋อบอกแน่นอน เราสร้างขึ้นเพื่อสาธารณรัฐ แต่ท่านคงร้อนใจที่จะตรวจตราสินค้าด้วยตัวเอง
ข้าถึงมาที่นี่ไง